วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพียงอทัยแก้วดวงงาม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี มอบหมายให้ นางสาวอุษาผลสิริ ครูชำนาญการ นำบุคลากรทางการศึกษา สกรระดับอำเภอสามโคก เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการนำเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ณ ห้องประชุม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมือง โดยมีนางสาวหลิงฟ้า ขันติรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในพิธีเปิด